โดย
อืม
ก็มีก้อนไม้ลาย
เอา ทำบัวกัน
หาหน่อไม้พวก
ได้บ่
ก้อนไม้ไหลลาย คนเลย เดินมาหน่อยคือเก่า
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วเด้อพี่น้องเนาะพบพ่อตอนนี้กะมาอยู่ป่าพี่น้อง <laughs> มากับผู้วงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะก็มีแม่เพิ่นนำแม่เพิ่นมาหาหน่อไม้ไปขายพี่น้องเอ้ยกะทางไอ้ธงมาแก่พื้นให้พ่อเฒ่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ตัดได้อีกแล้วเนาะตั้งแต่ว่านนี่แหละ โดยทางปะทองเพิ่นสิมาหาหน่อไม้ยามแลงวะสิไปขายเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องมื้อนี้กะ <laughs> โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ โดยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะ ช่วงแรงๆอะได้นี่ เพิ่นมาแก่เอาอยู่ทางในป่าพี่แหละ
ฮ้อนใช่ปะ
โอเคนะ
อืม
ตอนนี้ก็ฮ้อนไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
สบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
<laughs>
เบิ่งไม่
คิดเห็นสันแตกปลัง
อ่ะน้องแน่
ป้าไม่ใหญ่นี่เนาะเพิ่นตัดเนาะ
จับกล้องง่ายๆนี่ น้องเลยดิ
ง่ายๆก็ไม่ได้
<laughs>
ถ่ายก่อน
ให้น้องอันนั้นก่อนให้น้องเปิดก่อน
ให้น้องแด่เพิ่นเปิดคลิป
เอา
ถ่ายถ่ายถ่าย
น้องวันดี <laughs> สบายดีเด้อ
ถ่ายจับให้ได้นี่
เอาไปซ้ำ
มีมากกัน
อืม เพิ่นไปหาหน่อไม้ทางแม่เพิ่นก็เนาะสิได้หรือบ่เนาะ มาหายามแลง <laughs>
อยู่น้ำเมื่อยเด้อดีเด้อบ่ไปเด้อ
กินหมึกพร้อม
เออพ่อเฒ่ามองใส่ผ้าจะบ่นะ
นี่
<laughs> เขาเอิ้นว่าอีหยังก็อันนี้
พักขา
เออ
พักขา
เอาใส่อันนี้เนาะเอาใส่ทางล่างพี่น้องผ้าเพิ่นก็คักแท้อัน
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่
ไปไปนั่งอยู่บนนั้นดิ
เพิ่นสิเอาขึ้นรถไถเลย บ่เข้าน้ำแม่ก็ย่านแหละบ่ย่านยุงกัดบ่
เรื่องนั่งแบบนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดง
โอ้หมดเลย
อันนี้จักต้นอีหยังเนาะต้นใหญ่ๆ
หมดวิ่งไวหนูบกัดน้ำ
เออ
อืม
ทางพ่อเฒ่าเพิ่นต่ออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย
อืม
ก็มีก้อนไม้ลาย
เอา ทำบัวกัน
หาหน่อไม้พวก
ได้บ่
ก้อนไม้ไหลลาย คนเลย เดินมาหน่อยคือเก่านะ โอ้โอ้เราผิดแล้วบัดนี้ หน่อไม้เลย
อืม
คืนเนาะ
โอ้ต้นต้นใหญ่ไม้เป้าเลยพี่น้องคนตัด
เอาถึงไม่ได้
แต่ว่ามันก็นั่นคือกันนั่นแหละเนาะ
สบายดีน้องดี สบายดีพ่อเฒ่าวันนี้
มาได้แล้ววันนี้
<laughs> มาเอาพื้น
พุทธของเจ้าได้เลยพุทธของน้อง ได้
ตามตำแหน่ง
โดย
<laughs> เดี๋ยว อยู่ใช้อีวันนี้อยู่หลุมบ่อยู่หลุมบ่ได้ดนนะ
ลืมผลละตีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้เพิ่นเอาขาวนะ ว่าอยู่ ทางหลุมผู้บ่ย่างบ่ทางหลุม
ย่ามาได้
อืม เอาเอาเอา
มีผลไม้หลาย
เบิ่งเข้าไปก่อน เออเนาะตัวนี้เด้เนาะ
แต่ไปอยู่ในนี่อีกกันนะ
อืมอยู่ในเขาก็มี ได้บ่หน่อไม้นะ <laughs> บ่แล้วไปหาตอนแรงเนาะมันสิไปมีบ่ ตอนเช้ายังพอไหวเด้
แม่ตีไม่ได้เด้อ
เอออยู่เอาบ่ อยู่มาก็ได้ เพิ่นสิอยู่ลงมาใส่พื้นอยู่นี่เนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นเก่งนะพี่น้องตัดพื้นได้หลายๆ
ตานั่น
โอ้ไหลไปเองอีก
ตามันห้อนมันก็ ตาโตตา
เน่ ได้แล้วติ อยู่เอา
โอ้ยโซ่อยู่
ว้าดีคือแห้งเนาะ
ได้ดนนี่เนาะ
ไง
ไม่อันนี้คักได้นี่
ตอนมือก่อนนะค้นไม่น้อยมันไม่ใหญ่นะวัน
อืม
เขาจะปูทาง
พอเฒ่าคนที่เขาไปเอาตัวในพุ่นน่ะเนาะ
ข้างในผมก็มีบ่
เป็นทางเอา
จากมียุงแล้วยุงครบเด็ดเด้อ
เพิ่นบ่ได้เข้าไปนำแม่
ทางนี้ก็บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวซะ คำยุงสิกินบัดนี้
มันสีหามไปเนาะ
โอ้ตีบังให้ในในหน้าผากนี่ยุงยุงจับบ่
บ่มี
คือคันใช่ปะ ตีหน้าผากคนนะเขาคือคันเนี่ย
บ้าหมดแดงพาย
เดี๋ยว
เออหมดแดง
เออเออนั่นแหละโอ้ยมีแหงดิ
หมดแดงพาย
<laughs> ให้ตีหน้าผากให้
คือยุง คือยุงครบเนาะ
หมดแดงหมดแดงหมดแดงพาย
หมดหมดแดงพายวะ
หมดแดงอันนั้นหนึ่งแดงของแล้วเนาะ
หมดยังเฉยนี่
หมดชมมาแล้ว หมดชม
ผู้พอดี เสียงแม่เพิ่น ดอกวันดีออกมาพี่ละยุงเนี่ยค่ะ
ออกมาละยุงนะ
เออออกมานอกพี่
อยู่ในพี่น้องผมพี่น้องคืนก็ได้
ของพ่อเฒ่าเพิ่นตัดนี่ก็
ตัวนี้วะ
ได้ดุนใหญ่นะเพิ่นเนาะ อ๋อเราตัดทางในเพิ่นเนาะ พากันหามองมา เดินใหญ่ๆโอ้โหโทษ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 
แม่คอยอยู่ทางใดเลยหาหน่อไม้นะ
เพิ่นเข้าไปในโหบ่ได้เพิ่นว่า มายามแลงเนาะเขาก็หาเบิดบ่จ้ะ
แม่เขาเจ้าหาบ่ได้ไปจังเนาะ ผมผมว่าสิไปสิพากันไปลงไปงมหอยวะ ไปอยู่บ่ดี งมหอยนะ
พวกหอยพวกมันจิกที่จับ
ไป
อุปกรณ์นะคุณก้อนนะ
ไปหน่อยดี
อืมอยู่นอกพวกก็ย่างบ่
บนละน้อยแล้ววะ
มองละหน่อยมองละหน่อยอะ อึบ ทางออกเนาะ เป็นหนทางห้อมๆพี่น้อง แนวใส่ผ้าพอเฒ่ามันก็คักๆเนาะ <laughs> ติดกับโตไปเลย ทางทางออกไปนำ พื้นจะมาตัดเสานี่บ่หรือวานนี่
แล้วเขามาจอดในแล้วก็คนนั้น
คนเอาเนาะ
เออคน
อืมไม่อยู่นั่นเลยมันอยู่พุ่น
นั่นทำให้ชีนครับ
ใครแต่มันนั่นเลย มันบดเหรอ เด็กเพิ่นมาตัดอยู่นี่เนาะ ก้อนไม้ไล่พี่น้องอันนี้ก็ หลายก้อนไม้ไล่เนาะแต่ว่าหามายามแลงเนี่ยบ่ค่อยมี โอ้มีแต่ไม้อันนี้ ไม้เป็นทางนั้นเลย ต้นใหญ่แท้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาขวานตัดเอาผ้าตัดเนาะ
นี่คืออะไรฟ้านี่ก็
ตัวนี้ยังบ่ทันตัดจะบ่ตัวนี้ <laughs> เออ
เออก็ครับครับทำไม
ต้นใหญ่เติบ เบิ่งคือสิเป็นตามีเห็ดเนาะ ดินหั่นน่ะ มีแต่ก้อนไม้พี่น้อง ก้อนไม้ไล่เนาะ พวกทางในพวกอะ แต่ว่ากอมันน้อยเลยมันบ่ค่อยมีหน่อมันมีแต่ กอ
เอาเจ้านั่นละเอาละ เอาละเอาละ
พื้นพอเฒ่าอยู่ทางในเนาะ
บอเจ้านั้นแล้วเนี่ยเอาละเนี่ย
แล้วว่าจอดทันแล้ว
มีแต่เท่านี้ละวะ
หาหาผู้กัน
เออ โอ้แล้วเขาไปตัด
คะแนนอยู่ เอาแล้วผมจอดจอดทันแล้วที่จอดไป
พวกคนเขาไปตัดอยู่ในพุ่นเนาะ
เอาไอ้โท
อย่างเขามาเห็นเห็ดปวกนี่หลักเก็บคนเดียวแล้วนี่ <laughs> เบิ่งคือเป็นตาสิมีเห็ดเนาะ เห็ดเห็ด แบบนาเห็ดออกได้พี่น้องฝนตกเทื่อเดียวแล้วก็มันร้อนๆนี่ รสสัตว์ออกมาทางในพุ่นเนาะ แล้วตัดโดนยาวๆ
ครับในทางนั้นยังในทางนั้น
ยาวเนาะจะตัดเนาะดนนี่ <laughs> โอ้โหเราแบก
เจ้าเลย
เว้าไปนำเด้อ เด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีดนยาวๆเลย
โอเคนะตอนนี้ก็ ไม่
ไม่เป่าเลย
ไม่เป่าเบิดแหละมีแต่ไม้อันนี้แหละอันไม้ยังเกาะอันนี้เออ
พอหมด
แม่เพิ่นไปหากับแม่เฒ่าบ่เนาะไม้
จะจับสองมือกินยุงลุมข่อย
น้องวันดีก็มานำว่าสิถ่าอยู่พุ่นก็บ่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ลินอยู่อันอยู่เฮือนโห
<laughs> อืม
ลินอยู่เตาถ่านมันเป็นอยู่เฮือนโห
เพิ่นติดติดแม่เนาะ
แม่น
เป็นไงน้องเลยติ
แม่อยากไปใช้ก็ไปน้ำ
หื
ว่างอยู่ปะ
จับกล้องนะ
แม่น
มาสิจับให้นี่
แม่จับให้ น้องแหละเพิ่นยุงกินว่าซั่น
ยุงกิน จับกล้อง
ยุงเห็นเพิ่น
ว่าวันนี้กันเห็นโลด
<laughs> ยุงสิห้ามเพิ่นเข้าป่าแล้วนี่ <laughs> สิเมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ อ้าว โวนพอเท้ากะ มีแต่เพิ่นเอาด้นใหญ่ๆเนาะ
แบบนี้
คือว่าถ่ายอยู่นอกดิ
เก่ง
ใจกันเนาะ
คือบ่นั่งถ่าอยู่พุ่นหลายย่านยังใกล้ๆนี่
เอา
โวนเพิ่นเข้าแบกทางใน
สูงแท้ คนซอยพระเฒ่าเนาะบัดนี้
มีต้นใหญ่ๆแล้วตัดนะ แต่ว่ามันเป็นไม้เป้าเนาะ
แถวนี้ไม่เป่าหลายเนาะ
อืม โอ้ หยางไปหยางมาเนาะ
บ่ไหวน้ำยุง เบิดแล้วบ่ย่างนี่
นั่งไปก่อนนี่
ยางตัวนี้
นั่งแต่ทางคนนี้
ทางทางผมก็ย่างเนาะ
เออ
พอดีเต็มรถบ่จ้ะ มีแต่ต้นใหญ่มันเต็มไว้แล้วเนาะ <laughs> ต้นยังอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย สาวคนๆเนาะ
ดีเอ้ยเนาะ
ดูว่าเรามานะ
ตามหลังไปนำอยู่ได้เพิ่นนี่บ่บ่ได้ปะอยู่ผู้เดียวนั่นเนาะ อืม ต้นใหญ่นี่
ใส่ที่ได้กล้องนะคะเฒ่า
แบกไม้
<laughs>
ดีก็เป็นไม้บ่ดี
น้องมันดี มัดผมแล้วมันฮ้อนเนาะละผมเบิดมืออยู่เบิดแล้วบ่
หมดตรงนี้ท่านตัดท่าน
ตัวนั้นยังบ่ทันตัดเนาะอืม
มาก่อน
อ่าเบิดแล้ว
พวกเราอยู่ทางพื้น
เอออยู่ทางผมก็ยัง
ไปต่อบัดนี้
พอเฒ่าก็นุ่งทรงผ้าสั้นเนาะ
ที่เขาทำนี่
<laughs> ยุงกัดแหละ
ของมันน้ำ
อืม
ไปจอดเดิน ทางแหวนฮะเนอะ เฮ้ย
หมดเลย
มันก็ไปก่อน
อืมเราไปก่อนเราจะหูหนทาง
เด้ง เด็ดขนาดเลย
สีเต็มเลยเนาะ
เสือขันยาวบ่ได้ใส่ที่ไหน สันยุงสิกิน
เป็นตัดหมองละหน่อยหมองละหน่อยพี่น้องก็ได้จอดเอาเทละน้อยเนาะมันเพราะว่ามันบ่มีหมองเดียวใหม่ก็ต้องไปเลาะหา ไม้แบบนี้มันก็บ่แม่นเนื้อแข็งเนาะมันบ่ได้มีมันบ่มีใจเลยนะคะ เป็นไม้เป้า เผาโดนก็เป็นขี้เถ้าเนาะเคยจูดแล้ว เพราะว่ามันบ่มีพื้นเด้
ทางกันเลยเนาะหอม เขายาก
มันไงฮะ
มันเป็นหยังกินนี่
มันไหลมันไหล
เออมันไหล
เออ คือ มันละแน่
เบ
ต้นมันคมอยู่ข้างหลัง ออกมาเอา ตอนเก่า เคยมาเอาตอนนั้น แต่มันอยู่ข้างใน ดีเอ้ยอย่าอย่าใกล้ไร
ย่างใกล้นี่เด้อละระวังไม้ตกใส่เด้อ อุ้ย มันเป็นน้ำค่ำเนาะทางขึ้นมากะยักล่มเนาะล่มหน่อยนึง น้ำค่ำ
นำคำมาเป็นใน
น้ำค่ำ เอออยู่ทางนี้ก็มีอีกวะ <laughs> มีหมองละน้อยหมองละน้อยพี่น้องพื้นเพิ่นก็ได้เนาะ
อยู่นี่เนาะ ไม่ใหญ่ล้วนๆเลยคนไม่น้อยสองสามโดน ไป
ไป
ดีอยู่หันเลยเด้อดี
ย่างตัวนี้อีกเนาะ
ลุยต่อ ลุยต่อ
ฮะ
ไม่ต้องเย็น
ไม่โดนเดียว
เดียวหนึ่ง
แล้วหาเมามันยาว
ปอที่ตัว เพิ่นตัดยาวคักอะไรเนาะ
หมดแลนไว้เด้อฮะ
หมุนเลนไว้
หมดไวหมดไว
หมุนไว้หมุน
เอ้าก็ขอยเอิ้นแบบนี้เนาะ
เขาจะเอิ้นหมดไว มันบ่ได้เป็นอย่างเนี้ยมันจับกะ
มันบ่ได้ครบมีแต่
มามาดู
อือ
มัน
เดี๋ยวมันเข้าหู
กลิ่นมันเป็นสมๆนะเฮ้ยก็รู้สึก
มันเย็น
โอ้ยาวเลยเนาะมาเถาตัดตัวนี้
ยาวได้
ปอ
มึงให้ชองโซ่ชองโซ่เลย
<laughs> เราตัดแบบคักง่ายๆเลยพี่น้อง
ทำเต็มรถเลย
เพิ่นเอาโดนใหญ่เนาะ บ่คือประวนตัดได้เพิ่นเอาน้อยๆมามาซ้อนเนาะ อันนี้มันจังเต็มรถไว
มาเป็น มาแบบนี้
เด้
เฮ้ยขี้เข็บ
มันงอดมันงอด
มีงอดบ่แม่นขี้เข็บเอาพิษ
โอ้ ไหน
น่ะเดี๋ยว
นี่มันไต่ลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ว้ามึงเนี่ยยังไปได้เฉย
ไปแล้ว
พ่อเฒ่า
ได้อยู่บน
พ่อเฒ่าตัดเข่งเลยบ่นะ
มันอยู่ลุ่มคุณ บ่มันออกแต่มือมันถือว่าเป็นเป็นคือกำกระปูหั่นเด้
อืม เอออันนั้นมันต่อแต่เจ็บแต่ได้นะอืม เด้
ตก
ไปแล้ว
ฟันถือโยน
ตกลงหัน
ไล่มันเอ่อแห้งเจ็บคักแล้วไล่มันนะ
ใช่ใช่อยู่ใช่
มันหล่นหล่นลงหลุมเลยยามัน ไล่มันต่อนะเจ็บแต่ได้
มีแต่ระวังบัดค้นพื้นลงแหละ
อืมมีเนาะไม่เป็นกะ คิดว่าจับแต่ไม่ตาย
ไอ้ธงไปขี้เคฟดิ
แมงงอด
เว้าบ่ทัน ยันหมู่แย่งเว้าก็เลยเว้าก็
บ่เห็นระวังเพราะวัดนั้นไปแล้ว
เออ เบิดเลยว่าวันนี้นะ
เออหมดละ
เออเบิดเลยมีแต่ออกไปเลยเนาะวันนี้พี่น้อง
เอาไปเรื่อยแล้วบัดนี้
พอดีได้อันนั้นเนาะเต็มแล้วนี่กะ
เออช้ำเต็มแล้วมันไม่ยาวเด้
เพราะว่าไม่ยาว
เป็นนำคัน
จะตัดแต่เช้านี่บ่หรือว่านี่นำ
เออตัดเช้านี่
อืมได้หลายเลยเนาะ
ยังมันก็ยังสองลำ
โอ้
อืม
แต่มันยาวโพดเพิ่นเลยบ่เอาเนาะเอาตัวนี้ก่อน แกะไม้เนาะ
ยุ่งโคตรเลย คนที่ยุ่งโคตรเนาะ
หลายนาทีเลยจับก่อนพอแล้ว
เงินมาแล้วบ่ขึ้น
ไปแล้วแหละมันมันไหม้เต็มแล้วบ่ขึ้นกะยาเดี๋ยวน้ำสิเกาะบ่ไกล น้องวันดีเมื่อยแล้วนั่นแหละมานำ <laughs> เมื่อยบ่ ฮะ
นำคันเด้อนำคันเด้อ
เอ้ย หน้าบุ้มเลยพี่น้องไอ้ย่างน้ำเอื้อยพูไป มันอยากลมๆเนาะแถวป่านี่ก็ได้
ขามาได้ขี่รถขาเมื่อได้ยาง
<laughs>
คืนคืน
วิธีพอเฒ่าเพิ่นตัดไม้นะพี่น้องเพิ่นก็ไหวได้มาผู้เดียวเนาะแต่ก็ได้รถหนึ่งผู้ได้เช้านี่
ดีนำคันเด้อดีเด้อ
บ่เป็นหยังดอกตีนห่างอยู่
เต็มหมดเลย เต็ม นำ
หนทางกันเนาะฝนตกเด้ มันเป็นน้ำหงมานี่เลย โอ้เพิ่นใส่เลขสองใส่เนาะอยู่ในป่ากะไหวได้เพิ่นไป
ทางแม่ได้ยังไม่ได้ออกมาอยู่ไปหาหน่อไม้เนาะ
ยัง
ออกไปก่อน
ชุ
ทำไม่อยากทำ
น้องวันดีมานำ
ย้อนถูกว่าหน่อไม้หลาย ฮะ ออกไปป้าเถอะไว้เถอะวะ
ถงหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักขะแยงอยู่นี่ยังบ่มีอยู่นี่นะ อยู่ทางพี่แหละมีเนาะอันปะนางมาเก็บอยู่ ไปแล้วมันมาเก็บเนาะอาจจะทางนี้แหละ ช่วงยามแบบ แรงๆนะงามเนาะมีแต่ป่าผักขะแยงแถวนี้ น้ำมันไหลเนาะ พอได้เก็บอยู่ได้แถวนี้พี่น้อง <laughs> มันขี่ออกไปก่อนเลยพอเฒ่าเพิ่นก็แหล่น้ำรถไถ แต่ละมือเพิ่นก็มาตัดพี่น้องจักเพิ่นสิงดมื้อใดแหละเนาะเพิ่นสิงดกองหั่นนะพังเบิ่ง ช่วงนี้เพิ่นก็มาตัดก่อน พี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ย่างออกมานอกเลย พ่อเฒ่าเพิ่นก็เมื่อเอาพื้นลงอยู่เฮือนพุ่นแหล้วเนาะ มานำพ่อเฒ่าเพิ่นแก่ไม้พี่น้องกับผู้วงนำ โดย เดี๋ยวคลิปนี้น้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดย น้องลาตี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปน้องลาตี้และก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ โดยถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี